เรื่องไตรภูมินี้เป็นเรื่องที่นำมาจากการบันทึกเสียง พระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ในการออกอากาศที่สถานีวิทยุ 04 อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ เนื้อหาส่วนใหญ่ หลวงพ่อนำมาจากหนังสือ ไตรภูมิพระร่วง ที่ท่านเจ้าคุณศรีวิสุทธิโสภณ วัดดอนยานนาวา ได้เรียบเรียงไว้ ซึ่งหลวงพ่อได้นำเอาประสบการณ์จากผู้ได้ฌาน มารวมเอาไว้ด้วย หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทีมงานสารธรรมขอน้อมรับไว้ และขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอเชิญรับฟัง ตอนที่ 1 กรรมที่นำไปสู่นรก ไตรภูมิแปลว่า ภูมิสาม ภูมิก็แปลว่า แผ่นดิน หรือสถานที่อยู่ เป็นสถานที่ที่อยู่กัน เราเรียกกันว่าภูมิ สำหรับภูมิในที่นี้ จะกล่าวถึงอบายภูมิ แล้วก็สวรรค์ พรหมโลก ดีไม่ดีก็จะย่องพูดถึงเรื่องนิพพานสักนิดหนึ่ง ไปค้นในพระไตรปิฎก ไปพบเอาตอนที่พระพุทธเจ้าทรมานท้าวพกาพรหม ที่ท้าวพกาพรหมท่านบอกว่า พรหมทั้งนั้นแหละเป็นความสุขสูงสุด และพรหมไม่เป็นอนัตตา พรหมเป็นอัตตา ไม่มีการสลายตัว ทั้งนี้ก็เพราะว่าอาศัยพวกระฆังเล็กๆทั้งหลาย สนับสนุนยุยงส่งเสริม เห็นว่าท่านพกาพรหม เป็นพรหมที่มีวาสนาบารมีมาก ก็เลยยุท่านส่งเดชเข้าให้ ท่านพกาพรหมก็เมามัน บรรดาพวกพุทธบริษัท กรอกหูนานๆ มันอดจะเขวไม่ได้หรอก เป็นเรื่องธรรมดา ทีนี้ ในเมื่อท่านพกาพรหมท่านเมาเข้าแล้ว ท่านก็เลยคิดว่า ในเมื่อพรหมเป็นอมตะ เป็นแดนไม่ตาย เป็นแดนที่มีความสุขมากที่สุด เวลานี้ พระสมณะโคดม ออกจากตระกูลศากยราชมาบวช แล้วก็ประกาศว่า สิ่งที่สูงสุดยิ่งกว่านั้นมีอยู่ คือพระนิพพาน ยิ่งกว่าพรหม สูงกว่าพรหม มีพระนิพพานเป็นที่ไป แล้วก็เป็นแดนสูงสุด มันจะจริงหรือไม่จริง เราไม่เชื่อ เมื่อพระพุทธเจ้าทราบวาระน้ำจิตของท่านพกาพรหม ก็เสด็จไปสู่พรหม ท้าทายกันด้วยเรื่องฤทธิ์ต่างๆ เพื่อเป็นการทรมาน ในที่สุดพระพุทธเจ้าก็บอกว่า หากว่าท่านเก่งจริงแล้วก็ เล่นซ่อนหากับเรา พระพุทธเจ้าให้ท้าวพกาพรหมซ่อนก่อน จะซ่อนที่ไหนก็ตาม พระพุทธเจ้าก็มองเห็น ในที่สุดหมดท่า ก็ให้พระพุทธเจ้าซ่อนบ้าง พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ซ่อน ท่านประทับนั่งอยู่ตรงนั้น แล้วก็ทำให้ท้าวพกาพรหมไม่เห็น พระองค์ก็ทรงแสดงเสียงให้ปรากฏ ท้าวพกาพรหมก็มองไม่เห็นว่าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่ตรงไหน เป็นอันว่า ท้าวพกาพรหมยอมแพ้พระพุทธเจ้า ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า พกาพรหม เธอเป็นมิจฉาทิฏฐิ เพราะคำป้อยอของคนอื่น บรรดามารทั้งหลาย คำว่ามารในที่นี้ ไม่ได้แปลว่ายักษ์ มารแปลว่าผู้ฆ่า คือความเห็นที่ไม่ถูกทางของบุคคลผู้ยุยงส่งเสริม พยายามเกลี้ยกล่อมชักจูงเธอให้เห็นผิด เธอเกิดเป็นพรหมมาหลายรอบหลายจังหวะ เกิดเป็นพรหมชั้นสูง แล้วมาเกิดเป็นพรหมชั้นต่ำ แล้วก็ต่ำลงมา อาศัยที่เธอบำเพ็ญบารมีมามาก ไปเป็นพรหมเสียหลายร้อยกัป หลายพันกัป จึงลืมสภาวะเดิม ลืมเรื่องของการจุติ การเกิดการตาย ในแดนที่ไม่ใช่พระนิพพาน ต่อจากนี้ไป เธอจงเป็นผู้เห็นถูก ในที่สุดท้าวพกาพรหม ก็ยอมรับคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสว่า ดินแดนที่มีสุขยิ่งกว่านี้ มีอยู่ นั่นคือพระนิพพาน เห็นไหมเล่า บรรดาญาติโยมพุทธบริษัท พระพุทธเจ้าทรงยืนยันพระนิพพานว่าเป็นดินแดนพิเศษ เป็นทิพย์พิเศษ สูงยิ่งกว่าพรหม คราวนี้เรื่องของพรหม เรื่องของเทวดา เรื่องพระนิพพานนี่ ถ้าเรายังไม่เห็น เราก็อย่าเพิ่งรับรองกันนัก ว่าอะไรจริง อะไรไม่จริง ถ้าใครเขาถามขึ้น ก็บอกว่าพูดตามตำราไว้ก่อน ต่อมาเมื่อเรา เข้าถึงทิพยจักขุญาณแล้ว ก็สามารถเจริญวิปัสสนาญาณ ถึงระดับพอที่จะเห็นพระนิพพานได้ ตอนนั้นเราค่อยพูดกัน เรื่องพระนิพพานจะพูดกันได้ตอนไหน ก็ตอนที่ท่านทั้งหลายเจริญสมถะพอสมควร จนได้ทิพยจักขุญาณแล้ว แล้วก็เจริญวิปัสสนาญาณ ให้เข้าถึงโคตรภูญาณ โคตรภูรู้จักไหม ถ้าไม่รู้จักก็จะบอกว่า อยู่ระหว่างโลกิยะกับโลกุตระ ส่วนหนึ่งของใจ ยังเป็นโลกิยชน อีกส่วนหนึ่งของใจ จะเป็นโลกุตระชน จะเป็นพระโสดาบัน ตอนนั้นแหละท่านทั้งหลาย จะอาศัยทิพยจักขุญาณ เห็นพระนิพพานได้แบบสบายๆ ตอนนั้นแหละบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย เวลานี้ท่านเห็นเปรตบ้างไหม เปรตมีสภาพหยาบที่สุด ถ้าหากว่า ท่านไม่สามารถจะเห็นเปรต ก็อย่าเพิ่งพูดเรื่องของพระนิพพาน ถ้าพูดแล้วมันผิด เวลานี้บรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นฆราวาส เขาเจริญพระกรรมฐานกัน มีหลายท่านได้ทิพยจักขุญาณ ผู้หญิงบางทีเรียนนอกเรียนนา มาตั้งแต่อายุ6 ขวบ 7 ขวบ กว่าจะเข้ามานับถือพระพุทธศาสนา ก็30 ปีเศษ เขาได้ทิพยจักขุญาณ เขาสามารถใช้กำลังจิตรักษาโรคก็ได้ นี่อำนาจพระกรรมฐาน เข้าไปถึงฆราวาสแล้ว ที่พระพุทธเจ้าทรงบอกว่า การบวชจะต้องถือกฎ3อย่างเป็นสำคัญ 1. อธิศีลสิกขา รักษาศีลยิ่งกว่าฆราวาส 2. อธิจิตตสิกขา ทำจิตให้มั่นคงในสมาธิที่เรียกกันว่า ได้ญาณ 3. อธิปัญญาสิกขา ทำจิตใจของเราให้ผ่องใสจากกิเลส เรื่องของพระกรรมฐานเป็นเรื่องธรรมดาที่พุทธบริษัทควรรู้ จำไว้นะ จำไว้ให้ดีว่า เราบวชเข้ามาแล้วจงเอาสวรรค์ เอาพรหมโลก เอาพระนิพพานเป็นปัจจัยของเรา เอาสิ่งทั้งสามประการเป็นที่พึ่ง วันนี้เรามาเริ่มเรื่องไตรภูมิกัน แล้วเราจะไปไหนกันก่อน มีอบายภูมิสี่ คือนรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน นี่จัดเป็นภูมิที่หนึ่ง ภูมิที่สองก็ได้แก่สวรรค์ชั้นกามาวจรสวรรค์ ภูมิที่สามก็ได้แก่พรหม พระนิพพานยังไม่เกี่ยว สามภูมินี้เราจะไปไหนกันก่อน ขอชวนบรรดาโยมพุทธบริษัท และพระคุณเจ้าที่เคารพไปเที่ยวนรกกันก่อน ต่อจากนี้ไปเราไปทัศนาจรนรกกัน ทัศนาจรมันเป็นศัพท์ภาษาบาลีแกมไทย ทัศนะจระ จระเป็นภาษาบาลี ไทยล่อจรเข้าให้ก็เรียกว่า เที่ยวไปดูนรก ทัศนาจรแปลว่าเที่ยวดู ดูอะไร ดูนรก ตอนนี้เราจะไปนรก เราก็มาคิดดูว่าเราจะไปอยู่เลย หรือว่าเราจะไปเที่ยว ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทมีความสมัครใจ จะอยู่นรกขุมไหน ตามอาตมาไปแล้วก็สมัครใจอยู่ได้เลย อาตมาจะบอกปฏิปทาให้ว่า เขาบำเพ็ญบารมีอะไร จึงอยู่ขุมนรกนั้นได้ แต่ใครไม่อยากอยู่ ก็ไปเที่ยวเฉยๆก็แล้วกัน เวลากลับก็กลับด้วยกัน ทีนี้เวลานำเที่ยว เวลานี้ใช้ยานอะไรเป็นพิเศษ ไม่ยาก ใช้ยานหนังสือ เรียกว่าใช้ยานหนังสือ เอาพระไตรปิฎกเป็นหลัก นี่ คนชั้นดีเขาต้องทำอย่างนี้นะ ก็เอาพระไตรปิฎกเป็นหลัก แล้วก็เอาเรื่องที่พระคณาจารย์ทั้งหลายที่ทรงฌานพิเศษ อย่างพระโมคคัลลาไปพบเห็นมา เอามาพูดต่อรวมกันเข้าไป ญาติโยมทั้งหลายจะได้ทราบว่า ตอนนี้ ที่นี้ นรกชั้นนี้ สวรรค์ชั้นนี้ วิมานแบบนั้น เขาบำเพ็ญบารมีอะไรเข้าไว้ จึงจะได้อยู่อย่างนั้น นี่เป็นอันว่าเข้าใจ ทีนี้ต่อจากนี้ไป ก่อนที่จะเดินทางไปนรก เราก็มาหาทุนกันก่อน ไปไหนไม่มีทุนนั้นไม่ได้ ทุนในที่นี้ไม่ใช่เงินไม่ใช่ทอง แต่ว่าเป็นทุนการบำเพ็ญบารมี เรามาพูดกันเสียก่อนว่า บารมีที่จะทำให้คนลงนรกน่ะ มันมียังไง เขาจึงได้ลงกันได้ นรกแบ่งเป็นสองประเภท คือนรกขุมใหญ่ กับยมโลกียะนรก แล้วก็เฉพาะนรกขุมใหญ่แต่ละขุม ก็มีนรกบริวาร ด้านละ4ขุม4ด้าน แต่ว่าสัตว์นรกที่จะผ่านนรกบริวาร ก็ผ่านแต่เพียง4ขุม เพราะออกด้านใดด้านหนึ่ง ก็ผ่าน4ขุม นรกขุมใหญ่นี่เราเรียกกันว่า นรกแปะเสีย หมายความว่าลงโทษไม่จำกัดโทษ ไม่ใช่แยกประเภท สำหรับยมโลกิยะนรก แยกประเภท คือหมายความว่า ถ้าคนใดทำกรรมชั่วไปลงนรกขุมใหญ่ก่อน ลงขุมนี้ เวลาจะออกจากขุมนี้ ผ่านนรกบริวาร4ขุม ถ้ากรรมชั่วอย่างหนัก ยังไม่หมด ก็ไปลงขุมโน้นต่อไป ออกจากขุมนั้นก็ผ่านนรกบริวารอีก4ขุม นรกขุมใหญ่นี้ เรียกกันว่านรกแปะเจี๊ยะไม่จำกัดโทษ ตรงกันข้ามกับยมโลกียะนรก เขาแยกโทษเข้าไว้ ทีนี้มาว่ากันไป นรกขุมใหญ่มีโทษอะไร นี่ศึกษาบารมีการลงนรกเสียก่อน คนที่จะลงนรกต้องสร้างบารมี ต้องบำเพ็ญบารมี ถ้าบารมีไม่ถึงเขาก็ขับไปสวรรค์บ้าง ขับไปพรหมโลกบ้าง ขับมาเกิดเป็นมนุษย์บ้าง เป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง เป็นเปรตบ้าง เป็นอสุรกายบ้าง เขาไม่ยอมให้ลง แต่ถ้าหากว่ามีบารมีสมควร เขาก็ยินดีรับเอาไว้ในนรก นี่เฉพาะนรกขุมใหญ่นะ จะพูดให้ฟังว่านรกขุมใหญ่มีอะไรบ้าง ที่เราจะได้ไป ต้องสร้างบารมีอะไร บารมีที่จะลงนรกขุมใหญ่นั้นท่านกล่าวว่า ต้องสร้างบารมี10อย่างครบถ้วน สุดแล้วแต่หนักเบา ถ้าสร้างเบาหน่อยก็ลงนรกขุมที่1 หนักลงไปอีกนิดก็ลงนรกขุมที่2 หนักลงไปอีกหน่อยก็ลงนรกขุมที่3 หนักไปตามลำดับ ถ้าหนักเต็มที่ ลงนรกขุมที่8 เรียกว่าอเวจีมหานรก แล้วก็มีนรกพิเศษอีกอย่างหนึ่ง ถ้าหนักล้นเกินไปแล้วก็ ลงโลกันตะนรก แล้วจึงจะถอยมาสู่อเวจีมหานรก บารมีที่เขาปฏิบัติ10อย่างก็คือ กรรมบท10 ใครไม่เคารพกรรมบท10ต้องลงนรกขุมใหญ่10หรือเรียกว่า ใครไม่เคารพในกรรมบททั้ง10ประการ มีโอกาสได้อยู่นรกขุมใหญ่สบายสบาย มีวาสนาบารมีมาก กรรมบททั้ง10ประการที่ควรเว้นมีอะไร คือ 1. เราต้องไม่ฆ่าสัตว์ ถ้าเราฆ่าสัตว์ก็เรียกว่าเราไม่เคารพในกรรมบทข้อนี้ 2. การลักทรัพย์ 3. การประพฤติผิดในกาม ทั้งเมียเขา ทั้งลูกเขา ทั้งผัวเขา ทั้งลูกจ้างของเขา ขี้ข้าเขา ทาสเขา ทั้งนั้นสิปาถะ ถ้าไม่ได้รับอนุญาต ถือว่าเป็นการไม่เคารพกรรมบท10 4. ไม่พูดโกหกมดเท็จ 5. ไม่ส่อเสียด ยุยงส่งเสริมให้เขาแตกร้าวกัน 6. ไม่พูดคำหยาบ 7. ไม่พูดจาเพ้อเจ้อ เลอะเทอะ หาประโยชน์มิได้ 8. เพ่งเล็งอยากจะลักทรัพย์ ขโมยทรัพย์ ปล้นทรัพย์ แย่งทรัพย์ คดโกงทรัพย์ของบุคคลอื่น 9. จองล้างจองผลาญ ที่เรียกกันว่าความพยาบาท 10. มีความเห็นไม่ตรงกับพระพุทธเจ้า ไอ้ส่วนที่เลวคิดว่าดี ส่วนที่ดีคิดว่าเลว ที่พระพุทธเจ้าตักเตือนแล้วไม่เอา นี่การบำเพ็ญบารมีเพื่อจะอยู่นรกขุมใหญ่ บำเพ็ญกันให้ครบ10อย่างดีไหม บรรดาญาติโยมพุทธบริษัท เอ๊ะ 10อย่าง นี่ไม่มีน้ำเมาไว้ด้วยนะ น่ากลัวนรกขุมใหญ่นี่ เขาไม่รับคนชอบดื่มเหล้า คนชอบดื่มเหล้านี่ควรจะดีใจนะ นรกขุมใหญ่เขาไม่รับแล้ว มันดีไม่พอ อย่าลืมนะบรรดาท่านผู้ฟัง และญาติโยมพุทธบริษัท ที่กำลังรับฟัง และพระคุณเจ้าที่เคารพ อยากจะไปนรกท่องให้ดีนะ เฉพาะนรกขุมใหญ่ 1. พยายามฆ่าสัตว์เข้า 2. ลักทรัพย์ ขโมยทรัพย์ ปล้นทรัพย์ แย่งชิงทรัพย์ คดโกงทรัพย์ใครเขามา ทำบุญสุนทานกันเข้ากระเป๋าไว้บ้าง 3. ไอเรื่องกาเมสุมิจฉาจาร เหมาะเมื่อไรว่าเมื่อนั้น ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องเลือก จะเป็นลูกใคร เมียใคร ขี้ข้าใคร คนรับใช้ใคร ลูกจ้างใครไม่เกี่ยว มีโอกาสจัดการเรื่อยไป แล้วผัวใครด้วยนะ 4. เรื่องความจริงไม่ต้องพูดกัน โกหกมันดะ 5. ยุยงส่งเสริมให้แตกร้าวกันเสีย มันสนุกดี มันทะเลาะกันได้ มันตีกันได้ มันฆ่ากันได้ เราสบายใจ 6. เรื่องวาจาสุภาพอย่าไปพูดมัน พูดหยาบหยาบคายคาย มึงวาพาโวย ด่าพ่อล่อแม่ ใครก็ได้ตามอัธยาศัย 7. เรื่องที่เป็นเรื่องอย่าพูด พูดมันแต่เรื่องที่เลอะเทอะเปรอะเปื้อน 8. ทรัพย์สินของใครที่มีอยู่ ถ้าชอบใจ ตั้งใจเลยว่าเราจะขโมยของเขา 9. จองล้างจองผลาญ จองประหัตประหารมันเรื่อยไปไม่ว่าใคร 10. คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไม่มีความหมาย เราไม่เชื่อ มาพูดอะไรกัน เรื่องสวรรค์เรื่องนรก เรื่องอะไรต่ออะไรไม่เห็นมีความหมาย เราไม่เชื่อ เอาล่ะ บำเพ็ญบารมี10อย่างอย่างนี้พอที่จะลงนรกขุมใหญ่ได้แบบสบายๆ พญายมไม่รังเกียจ ทีนี้มานรกขุมเล็กอีก10ขุม เรียกกันว่ายมโลกียะนรก ทำรับเฉพาะ เรียกว่ารับเฉพาะ ไม่ใช่นรกแปะเสีย ทำอย่างนี้อยู่ขุมหนึ่งได้ ทำอย่างนี้อยู่ขุมสองได้ เขาเรียกกันว่าอะไร จะพูดบารมีให้ฟัง ถ้าอยากจะอยู่นรกขุมที่หนึ่ง ฆ่าสัตว์ให้หนัก ถ้าอยากจะอยู่นรกขุมที่สอง เจ้าชู้ให้หนัก อยากจะอยู่นรกขุมที่สาม ลักขโมยให้หนัก คดโกงเขาให้หนัก ขุมที่สี่ ดื่มน้ำเมาให้หนัก ขุมที่ห้า โกงเงินทำบุญให้หนัก ทายกกับพระระวังนะ ระวัง ถ้าชอบใจอยู่ขุมที่ห้า สำหรับยมโลกียนรก โกงให้หนัก 6. เป็นข้าราชการโกงให้หนัก ขุมที่เจ็ด เรื่องซื่อตรงไม่มีสำหรับเขา ขุมที่แปด เรื่องเมตตาปราณีไม่มีสำหรับเขา ขุมที่เก้า ด่าดะไม่เลือกว่าใคร ขุมที่10 ซ้อมคู่ครองให้หนัก นี่เป็นบารมีสำหรับยมโลกียะนรกส่วนใหญ่ คนฆ่าสัตว์แล้วก็เลยลงนรกขุมใหญ่มาก่อน พ้นจากนรกขุมใหญ่แล้ว เข้านรกบริวาร4ขุม แล้วจึงเข้าขุมที่1 นี่เขามาคิดบัญชีกันต่างหากเฉพาะอย่าง สำหรับนรกขุมใหญ่เป็นนรกแปะเจี๊ยะ ไม่ยอมคิดบัญชีให้ เรียกว่าอะไรอะไรก็ไปรวมอยู่ก่อน เสร็จจากนรกขุมใหญ่ก็มาไล่เบี้ยกันทีหลัง ว่าแกมีโทษอะไรบ้าง ฉันจะจัดการกับแกตามโทษนั้น สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้ว ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล จงมีแด่บรรดาท่านศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่าน สวัสดี